อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเยอะนะ อย่างเช่นว่าเออ ในด่านด่านไอเนี่ยครับ แดนมิตินะใช่ไหม อ่า เดี๋ยวมีพาไปดูก่อน ขอได้ตอบคำถามหลายๆคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปเลยแล้วกันนะครับ รอยแยกหัวมิตินะ โอ้โห หลายเกมจัด เอ่ออ่ะคำถามเด็ดเลยนะครับ มีคนถามบอกว่า อ้าว ถ้าเกิดสมมติพี่หมีครับ ผม ผมยึดตรงนี้ไปแล้วแบบ ผมไปตัดทางเงี้ย ทางไม่เชื่อมกันอย่างเงี้ย ได้เพชรหรือเปล่า นี่ครับคำตอบคือได้นะ เห็นปะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหมีจะแนะนำวิธีการเล่นนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไงที่จะได้เพชรเยอะๆนะครับ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คริสตัลนะ เออ เออ เรียกหิน ขอ ขอเรียกหินผลึกแล้วกัน อ่ะ หินผลึกนะ ซึ่งการที่จะได้หินผลึกเนี่ย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมีรับให้ดูนะว่าได้หรือเปล่านะครับ คำถามแรกเลยนะว่า เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติเรา เส้นทางไม่ต่อกันอย่างเงี้ย ไอ้ตรงที่เรายึดไปได้หรือเปล่า คำตอบคือ คำตอบคือได้นะครับผม เรียบร้อยนะ อันนี้โอเค อ่ะเดี๋ยวมีขอ ขออนุญาตอัพเทคโนนะครับ เพราะว่าตอนนี้สำคัญมากเลยนะ เอ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวมีน่าจะอัพยศแล้วหรือเปล่าวะ โอ้ ขาดอีกเจ็ดสิบ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ให้เราอัพง่ายๆหน่อยไม่ได้เหรอนาย อ่า ซึ่งการที่เพื่อนๆจะได้หินผลึกเยอะๆต้องทำยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้เพื่อนๆฟังสำหรับคนที่ยังงงผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยึดดินแดนที่เลเวลศูนย์เห็นไหมครับมันจะได้ห้าสิบต่อชั่วโมงซึ่งมันได้น้อยสุดนะ ถ้าเกิดสมมุติเรายึดเลเวลหนึ่งนะครับ อันนี้เลเวลสองเห็นไหมสองร้อยชั่วโมง เออเลเวลหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่เลเวลหนึ่งเห็นไหมได้หนึ่งร้อยเลเวลสอง สองร้อย แต่เลเวลสามมันได้เยอะกว่าเดิมนะครับ นี่เลเวลสามเห็นป่ะโดดไปสี่ร้อยเลย ซึ่งตอนนี้หมีก็ยึดเลเวลสามไป สามที่แล้ว เดี๋ยวหมีจะมาแชร์เทคนิคว่ายึดเลเวลสามต้องทำยังไงนะครับ อันนี้เราพูดถึงสายฟรีสายเติม ถ้าเกิดสายสุลต่านไม่น่ามีปัญหาหรอกพลังมันเกินอยู่แล้วนะ การที่เพื่อนๆจะยึดเอ่อระดับสามได้ข้อแรกคือเพื่อนๆจะต้องอะไรครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องดูค่าพลังก่อน บางทีเพื่อนๆกดเข้าไปดูใช่ไหมมันจะบอกเลยเว้ยว่าค่าพลังคุณไม่ถึงครับ วิธีที่จะอัพค่าพลังให้ถึงก็คือให้เพื่อนๆมาอัพค่าพลังต่อสู้ตรงนี้ครับ เห็นไหม นี่ตอนแรกมันจะมีให้เราอัพก่อนชั้นทหาร อ่า เห็นไหมมันก็จะมีเพิ่มพลัง damage เก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลัง damage เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเรามาตรงนี้เห็นไหมอัพถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งให้ให้เพื่อนๆเนี่ย อัพพวกนี้ไปก่อนครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เห็นไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเพื่อนๆลงมาเห็นไหมชั้นทหารตรงนี้เห็นไหมมันจะมีค่าวีคค่าวู ค่าติดไฟ ค่าน้ำแข็ง อันนี้เพื่อนๆให้อัพ เต็มเนี่ยเอาเป็น damage หลักก่อนอย่างเช่นหมีเล่นจิงโจ้หมีเอาเป็น damage ไฟหมีก็นี่เลยค่าที่สามติดไฟถูกไหมครับ อันนี้คือเน้นๆเลยว่าไปเน้นตัวที่เป็น damage หลักของเราที่เราเล่นยิงบ่อยที่สุด อันอื่นไม่มีแล้วครับอันอื่นก็อัพตามมีตามเกิดได้เลยถ้าเกิดค่าหินเหลือนะแต่ว่าการที่เพื่อนๆอัพค่าพลังจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะบวกมา สามพัน ถึง ห้าพัน ทำให้เราผ่านง่ายมากครับอย่างหมีนี่พลังต่อสู้หมีข้างนอกนี่แสนสองกว่าเองมีสายฟรีไงหมีหมีไม่ได้เติมเยอะหลักร้อยเอง เออบอกสายเออสายเติมน้อยอะไรกันอะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามเทคนิคที่หมีบอกเนี่ยเพื่อนๆสามารถเล่นผ่านได้แน่นอนนะครับ และมันไม่ได้จบแค่อะไรครับระดับสามนะอ่านี่เห็นไหมเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆมาตรงซ้ายเห็นไหมมันจะเจอมันจะเริ่มเจอระดับสี่แล้วเห็นนะซึ่งระดับสี่ก็จะโหดกว่าระดับระดับสามแต่คือช่วงต้นเกมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมีให้ดูก่อนนะจะมีถึงระดับห้าด้วยนะครับระดับห้าจะอยู่ตรงตรงบอสเลยนะเห็นไหมนี่แต่บอสเนี่ยยังไม่เปิดให้เราตีนะเห็นปะวันที่ เอ่อวันที่สิบเอ็ดหรือวันที่เก้าวะเนี่ย คือมันต้องมีเวลาก่อนถึงจะตีได้นะครับส่วนไอไอตรงกลางเนี่ยเราสามารถกดตีได้มีคนบอกหมีนะเออจริงๆมันตีได้เราไม่ต้องเข้าเข้าไปหามันก็ได้ครับเห็นไหม เอาง่ายๆการใช้หินผลึกให้คุ้มเนี่ยอันดับแรกคือให้เพื่อนๆเนี่ยมาอัพขั้นยศทหารก่อนในคลิปที่หมีเคยสอนไปเพราะว่าเราจะสามารถเพิ่มดินแดนได้ครับแล้วบวกสตีน่าเพิ่มดินแดนได้เอาเราก็ได้ยึดเพิ่มถูกไหมครับเราก็ได้สตีน่ามากกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดในกรณีนี้ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้หินผลึกเยอะต้องทำไงอันนี้มีขออนุญาตแนะนำช่วงนี้ก่อนเอาเป็นว่าให้เพื่อนๆยึดระดับเลเวลสามเนี่ยให้ได้สิบที่เลยครับนี่เห็นไหมดูจุดของหมีเลยเห็นไหมเนี่ยตอนนี้หมีจะยึดได้สิบที่ตามยศเนี่ยขาดอีกแค่เจ็ดสิบเองโอ้โหอะไรกันเนี่ยน่าจะเพิ่มเอ่อ limit ดินแดนเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่นะขั้นต่อไป ขั้นต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งครับเห็นไหมสิบบวกสามเพิ่มอีกหนึ่งนะหมีก็จะยึดเพิ่มได้อีกหนึ่งให้ทำไงครับให้เพื่อนๆเออหลังจากที่เพื่อนๆเอาหินผลึกเนี่ยมาอัพแต้มพวกนี้เนี่ยจนไปต่อไม่ได้แล้วถ้าเกิดสมมุติมันขึ้นว่าให้เราทับเอ่อ อินเทคโนต่อสู้เนี่ย debuff หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่าจะเป็นวิจัยสร้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆควรอัพนะครับเพราะว่าอย่างที่หมีบอกว่าการที่เราไล่ยศทหารเร็วเราก็สามารถยึดดินแดนเร็วได้มันก็ทำให้เรามีชัยกว่าคนอื่นเขาเยอะถูกไหม อ่ะต่อไปนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเอาหินผลึกเนี่ยไปอัพขั้นทหารเสร็จแล้วก็อย่างที่หมีบอกครับให้มาอัพไอ้พวกนี้เลยมีเท่าไหร่อัพเลยครับยิ่งเราอัพพลังโจมตีเยอะพลังป้องกันเยอะเราก็ยิ่งผ่านง่ายถูกไหม อ่ะเดี๋ยวหมีจะมีคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะตอนเล่นเลเวลสามเพื่อนๆสามารถเอาเทคนิคไปเล่นตามได้นะครับ อ่ะต่อไปคือการลงดันเลเวลสามนะครับ เห็นไหมตรงขวาล่างมันจะมีบอกว่าค่าพลังเราไม่ถึงแต่ว่าจริงๆเราสามารถอัพ passive ที่หมีบอกทาง Attack Defense ได้นะครับยิ่งอัพเยอะเราก็ยิ่งลงง่ายนะครับเทคนิคการเล่นก็คือว่าให้เราพยายามเคลียร์พวกกีกี้ให้เร็วที่สุดครับแล้วก็มันจะมีตัวน้องเต่าอ่ะมีไอตัวที่มันถือหินน่ะ เนี่ยเห็นไหมน้องเต่ามาแล้วตรงซ้ายเนี่ยให้พยายามรีบตีครับแต่ว่า wave แรกอาจจะยังข้ามไม่ได้ถ้าเกิดเออไม่ใช่สายสุลต่านนะนะ ก็พยายามตีตีไปครับแล้วก็พอพอเวลาเราเคลียร์กีกี้เสร็จให้เราเก็บจรวดเห็นไหมจรวดหินผลึกเนี่ยเอาไว้ใช้กับไอ้พวก mini boss พวก mini boss ก็คือไอ้ไอ้ตัวที่มันแบบมีสัญลักษณ์ กะโหลกอะตรงข้างหน้าชื่ออะไอ้พวกนี้มันจะตายยากหน่อยนะครับ ให้เราพยายามเคลียร์ wave ให้ไวที่สุดเพราะว่าเคลียร์ไวได้มันก็ประหยัดเวลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีทั้งหมดสอง wave นะอ่ะแล้วพอเข้า wave ที่สองเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งไล่ฆ่าน้องเต่าเลยครับเอาให้ตายให้ได้เพราะว่าน้องเต่าตายเนี่ยเราจะได้หินผลึกมาประมาณห้าก้อนจะทำให้จรวดเต็มจะเล่นง่ายนะเห็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเต่าจะตายเนี่ยเอออย่าทำผมเออหงายเลย น้องเต่าจะได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ผลึกถ้าเกิดเพื่อนๆเก็บห้าผลึกเสร็จแล้วให้ใช้ก่อนนะครับเราค่อยเข้าไปเก็บนะ นี่เห็นป่ะหมีจะพยายามเคลียร์กีกี้ก่อนพอกีกี้หมดเสร็จหมีก็เอาจรวดยิงแล้วก็ไปเก็บจรวดยิงอีกทีนึงมันก็จะทำให้เออเราเล่นทันนะครับสำหรับคนคนคนที่เพื่อนๆ damage ไม่พอลองใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ พยายามเคลียร์กีกี้ให้หมดเร็วให้สุดเพราะว่าจรวดเราจะได้ไปโดนกีกี้โดนแต่พวก mini boss นะครับแค่นั้นเอง อ่ะเรียบร้อยครับผ่านเรียบร้อยแล้วสำหรับเออดันเลเวลสามนะเพื่อนๆลองเอาใช้เทคนิคนี้ไปลองดูได้นะสำหรับอันนี้พูดถึงผู้เล่นพลังน้อยเนาะ วันนี้มีก็สายเติมหลักร้อยเหมือนกันแล้วประกันว่าทุกคนเล่นได้แน่นอนนะครับอ่ะเราก็จะได้สี่ร้อยต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับอย่าลืมเก็บของด้วยนะ อ่ะตอนนี้เพื่อนๆยึดเพื่อนๆน่าจะลองเอาไปทำตามน่าจะผ่านกันทุกคนแล้วแหละเออ ต่อไปนะครับก็คือทำยังไงให้ได้หินผลึกเยอะใช่ไหมอันนี้คือง่ายๆเลยก็คือให้เพื่อนๆยึดหินเห็นไหมครับถ้ำระดับสามเห็นไหมเพราะว่าบวกต่อชั่วโมงคือสี่ร้อยอันนี้แบบเพื่อนๆแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะแบบตามหมีเลยนะ เราตอนนี้เรายึดได้สิบที่ใช่ไหมคิดตามหมีขำๆเลยก็คือถ้าเพื่อนๆยึดเลเวลสามได้สิบที่ ก็เท่ากับว่าหนึ่งชั่วโมงเพื่อนๆจะได้เท่าไหร่ครับ สี่พัน หมีพูดถูกไหม ซึ่งตอนนี้เห็นไหมของหมีเนี่ยจะได้ค่าผลึกเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อย เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูขวาบนนะผลิตเอ่อชั่วโมงละ สองพันหกร้อย ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติหมีขยายอาณาจักรอย่างเงี้ยอ่าสมมติหมีได้ตรงนี้มาเห็นป่ะหมีก็จะทิ้งได้เลเวลสองได้เลเวลสามมาอย่างเงี้ยหมีได้ตรงนี้เสร็จอ้าว ถ้าเกิดสมมติหมีจะขยับขยับไปตีขึ้นมาเอาตีเลเวลสามตรงนี้ขึ้นมาใช่ป่ะพอดีว่า ถ้าฐานมันไม่ครบขึ้นมาเราถ้าอันนี้พูดสมมุตินะถ้าเกิดมันขึ้นเต็มขึ้นมาเพราะว่าเราอาจจะยึดสิบที่ใช่ไหมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับพวกเลเวลศูนย์เนี่ยให้เพื่อนๆกดละทิ้งแค่นี้เองเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเออแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะทิ้งทางนี้คือเพื่อนๆต้องอะไรครับเพื่อนๆต้องไม่ไปต่อนะอ่าอันนี้เพื่อนๆต้องกะให้ดีๆ ก็สรุปครับให้เพื่อนๆเนี่ยยึดฐาน ที่เป็นฐานไอ้พวกหินพวกนี้เอาให้ได้เลเวลสามก่อนสำหรับ step สองสามวันแรกนี้ยึดให้ได้สิบที่เลยครับถ้าเกิดเพื่อนๆยึดได้สิบที่ก็อย่างที่หมีบอกก็จะได้ถึงสี่ร้อย สี่ร้อยต่อต่อแหล่งหนึ่งถูกไหมคูณสิบก็คือ สี่พัน นะครับแล้วเดี๋ยวพอสักเออเพื่อนๆไปอัพเนี่ยเทคโนเนี่ยเห็นไหมอัพพลังโจมตีเนี่ยจน max ลงมาถึงข้างล่างอย่างเงี้ยตัวเราก็จะเก่งขึ้นพลังต่อสู้จะไป สองแสน นะครับเสร็จแล้วทำไงต่อเราก็ไปยึดเลเวลสี่ต่อถูกไหมอ้าวโอ้โหเลเวลห้าไม่ไหวว่าตึงจัดเลยนะเอาเลเวลสี่ตรงนี้ก่อนละกันโอเคก็ หลังจากที่เรายึดเลเวลสามสิบแล้ว พอเราอัพเทคโนลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย จนที่เราสามารถตีระดับเลเวลสี่ได้ เราก็มาตีระดับเลเวลสี่ต่อเอาสิบแห่งถูกไหมครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนๆอาจจะไปยศสูงกว่านี้แล้วไง อาจจะแบบเพิ่มขนาดได้ มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยได้ทรัพยากรขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่สำหรับ top player นะ ในในเซฟหมีเขาเล่นกันนะ อันนี้คือที่หมีถามแล้วหมีก็ทดลองมาแล้วนะครับ โดยสรุปก็คือเวลาอันนี้เขาสำคัญนะ เวลาเพื่อนๆเดินเนี่ยพยายามอย่าให้เขามาปิดเราอย่างตอนแรกอ่ะหมีอยู่ตรงกลางเขาจะปิดหมีไม่ให้หมีออกนะหมีเลยต้องพยายามแหวกออกมาก่อน ก็ระวังด้วยนะครับอย่าให้เขาไปปิดเราด้วย <laughs> แล้วก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเผื่อเทคนิคเออเผื่อเทคนิคนี้เทคนิคนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็ไอ้พวกฐานหินเห็นไหมที่มันมีของรางวัลถ้าเกิดเราตีชนะเนี่ยเราจะได้ด้วย มันจะมีเป็นจอบทองแล้วก็มีพวกไอ้นี่ด้วยครับเศษปืนทองนะเศษปืนเหลืองด้วยเพื่อนๆก็อย่าลืมไปสะสมด้วย แต่ก็ต้องระวังคู่แข่งที่เขาอยู่ใน map แล้วด้วยนะ สรุปง่ายๆ อีกข้อหนึ่งก็คืออ้าวถ้าเกิดเพื่อนๆได้หินผลึกเยอะจะได้อะไรใช่ไหมครับ เห็นไหมมันก็จะได้รางวัลตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมนี่สมมุติถ้าเกิดสมมติหมีตอนนี้หมีสองพันหกร้อยหมีก็ได้แค่นี้ใช่ปะสมมุติถ้าเกิดสมมติอันนี้สมมตินะ สมมติหมียึดเลเวลสิบเอ้ยเลเวลสามได้สิบที่หมีก็กลายเป็น สี่พัน ต่อชั่วโมงหมีก็เก็บของรางวัลได้เห็นไหม ให้เราพยายามค่อยๆเลื่อนระดับยึดไปเรื่อยๆครับจนเอาข้างบนสุดแค่นั้นเองแต่เออสายฟรีสายเติมน้อยคงไปไม่ไกลอ่ะไอ้พวกข้างบนนี่น่าจะสุลต่านแล้วแหละ แล้วนอกจากที่เรายึดทรัพยากรได้เยอะเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะไปทำหลอมอัญเออหลอมอัญมณีได้ใช่ไหมครับก็ยิ่งเอาไปบวกพลังต่อสู้ตัวหลักเอาไปใช้ข้างนอกนะครับ มีคำถาม เอหมีจะบอกอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะแค่นี้เองหลักๆการเล่นนะเออ เนี่ยแค่เนี่ยแล้วเราก็อย่าลืมไปหลอมด้วยนะครับแล้วก็เอามาใส่ด้วยนะเพราะว่าเนี่ยหมีใส่แค่อัญมณีนี่พลังหมีขึ้นเป็นหมื่นเลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมด้วยนะครับสำคัญนะเห็นไหมพยายามใส่ให้ครบสามตัวหลักเราด้วยนะครับ แล้วก็พยายามใส่ให้ค่าตรง <laughs> ค่าตรงกับตัวละครด้วยนะครับอันนี้หมีสอนไปแล้วเนาะอ่ะแล้วยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการที่ลงแดนมิติยังงงอยู่หรืออะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับหลักๆการเล่นเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือพยายามยึดดินแดนพยายามถ้าเกิดเพื่อนๆยังตีเลเวลสามไม่ได้ก็เอาหนึ่งกับสองไปก่อนถูกไหมครับเอาหนึ่งกับสองไปก่อนเอาให้ได้สักสิบที่แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆไปอัพเอ่อ อัพ passive แบบบวก attack บวก defense เยอะๆเพื่อนๆก็ค่อยขยับไปตีเลเวลสามแล้วก็ค่อยขยับไปตีเลเวลสี่เลเวลห้าแต่ว่าก็ต้องระวังคู่แข่งด้วยนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับกระโดดด้องด้องขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะอ่านี่คือราคาในมือถือนะครับก็จะมีตั้งหกสิบเก้าแต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมีสี่สิบบาทด้วยนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณเอกเคแซนะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครๆอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ